สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่น Jelly Pop กันนะคะ แล้วเรามาเรียนรีวิวนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาเล่น ตอนนี้แกะกันนะคะ โอ้ยแกะยาก โอ้ย โอ๊ย แกะไม่เป็น
กรรไกรอยู่
ไม่ใช่นู่น ค่ะ ได้แล้ว ค่ะ ข้างนี้ เปิด อ้าว ได้มาสักที นี่ค่ะ ก็จะมีเลิฟยู แล้วก็มี แล้วก็จะมีแป้งห้าสี เครื่องกด ไม่มีแล้วมีแค่นี้ค่ะ
อุ้ย
นี่ชุดใหญ่จัง นี่ค่ะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ ทำไม